ตอนนี้เราอยู่กลางสะพานนะคะ สะพานที่มันจะเชื่อมไปหาป่า คือที่นี่มีทั้งป่าทั้งเมืองอยู่ด้วยกันเลย เห็นไหมเห็นไหมแบบ รอบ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 สามร้อยหกสิบองศาเลย คือมีทั้งป่าแล้วก็เมืองอยู่ด้วยกันค่ะ มัน มันทำให้อาอา <laughs> Amazing มากค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนเข้าป่า นี่เราจะพาลูกสาวมาเดินเที่ยวนะคะ เห็นไหมเห็นไหม รอบๆนี่แบบสีเขียวเต็มไปหมดเลยอะ ตอนนี้ทุกอย่างจากสีเหลืองนี่เปลี่ยนเป็นสีเขียวหมดแล้วค่ะ แล้วก็อีกประมาณสักสี่ห้าเดือนก็จะกลายเป็นสีเหลืองเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาตามดูนะคะว่าดีว่าเข้าป่าแล้วเธอจะทำอะไรบ้าง เธอชอบเดินค่ะ แล้วก็ ดมนู่นดมนี่ ดีว่านะคะเขาชอบเราชอบพาดีว่ามาเดินแถวนี้นะคะ ทุกอาทิตย์เลย ช่วงไหนที่แบบว่าแฟนเราไม่ได้ทำงานนะคะ ก็จะพากันมาเข้าป่าตรงนี้ ก็จะใช้เวลาจากบ้านประมาณน่าจะประมาณสิบนาทีนะคะทุกคน ตรงนี้จะเป็นป่าที่แบบว่าแบบ เขาเรียกอะไรอะป่า ป่า ป่าใกล้ๆเมืองมาก ต้นไม้จะเป็นส่วนใหญ่เป็นต้นไม้ยืนต้น แล้วก็ทางทางเชื่อมป่านี่มันจะมีสะพานนะคะ ทุกคนจะเป็นสะพานแบบว่า สะพานที่คนเดินข้างบน แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็นรถวิ่งนะคะ จะเป็นเหมือน เป็นทางเหมือนทางด่วนบ้านเราเขาเรียกทางด่วนน่ะ ดีว่าเป็นหมาที่ค่อนข้างจะเดินเร็วนะคะ เดินเร็วมาก เวลาจูงนางเนี่ยเหมือนคล้ายๆว่านางจูงคนเลยอะ <laughs> เดินเร็วแบบว่าไม่ค่อยชื่นชมความงามของข้างทางสักเท่าไหร่ มุ่งไปอย่างเดียว อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะสะพานที่เราพูดถึงเนี่ยค่ะ ก็คือคนจะข้ามไปฝั่งโน้นก็ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเป็นเมือง ฝั่งนู้นก็เป็นป่า ข้างล่างก็เป็นทางด่วนเป็นรถวิ่งนะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนหน่อย ประมาณสิบ สิบเจ็ดองศาค่ะ แดดอย่างเงี้ยคือถือว่าร้อน แถวนี้เราจะมาประจำทุกอาทิตย์ค่ะทุกคน เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคน แล้วมันก็ร่มรื่นด้วย เย็นสบายดีมาก ลมพัด วิววิว ได้ยินเสียงนกเสียงกาอะไรพวกนี้ร้องกระจองงอแงเลย <laughs> เป็นแหล่งที่อยู่ของนกแล้วก็ อ่า เขาเรียกอะไร ค้างคาวค่ะ ค้างคาวจะอาศัยอยู่ตามต้นไม้กาย เอ้ย ไม้ที่ตายแล้ว ไม้ นั่นแหละค่ะ ไม้ที่ยืนต้นตายอะไรประมาณเนี้ย ค้างคาวเขาจะมาเจาะโพรงแล้วก็อาศัยอยู่ ตรงที่เรากำลังเดินอยู่นะคะ ข้างๆเนี่ยจะเป็นทะเลสาบนะคะ เดี๋ยวเราจะมีภาพทะเลสาบเล็กๆให้ดูนะคะ ตรงนี้เสียงนกค่อนข้างจะเยอะ ดีว่าจะตกใจตื่นเสียงนก นางไม่ค่อยชอบ หูนางจะไวมากเลยทุกคน ไวกว่าคนเยอะ ตรงนี้ล่ะค่ะ ข้างๆมันเป็นทะเลสาบเล็กๆ เราลืมซูมให้ดู ตรงนี้หญ้าตรงนี้นึกถึงวัวบ้านเราเลย ถ้าวัวควายบ้านเรามากินเนี่ยโหมันคงชอบนะว่ามันเขียวมาก เขียวแบบหืม เสียดาย ไม่มีวัวควายมากิน ป่าตรงนี้เนี่ย ถ้าเป็นป่าสนเนี่ย มันจะมีเห็ดขึ้นนะคะทุกคน แต่ตรงนี้ไม่ใช่ป่าสน ก็เลยไม่ค่อยมีเห็ด มีเหมือนกันค่ะ แต่ว่ามัน มันกินไม่ได้ มันเป็นเห็ดที่แบบ น่าจะกินไม่ได้อะ อ๋อ เนี่ย เนี่ยค่ะ ทุกคน เนี่ยค่ะ ทะเลสาบเล็กๆ ที่อยู่ข้างทางที่เรากำลังเดินผ่านเนี่ย คิดว่าไม่น่าจะมีปลานะ เพราะว่าไม่เคยเห็นคนมาตกเลยอะ น้ำตรงนี้จะไม่ค่อยไหล น้ำนิ่งมาก ช่วงหน้าหนาวน้ำตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำแข็งนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยไหลเวียน ตรงนี้เราจะเดินกันทุกอาทิตย์เลยค่ะ มันเงียบดีไม่ค่อยมีคน อ่า อันนี้ล่ะค่ะทะเลสาบที่เราพูดถึงทะเลสาบเล็กๆ แล้วก็ตรง ตรงนู้น ตรงนู้นที่แบบว่าเห็นสะพานไกลๆอ่ะ ตรงนั้นเหมือนจะมีฝายชะลอน้ำด้วยนะทุกคน เราคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่านี่นี่ตรงนี้ล่ะค่ะ หน้าฝนน้ำอาจจะเยอะ เขาก็เลยชะลอน้ำไว้ ตรงข้างหน้าเราที่เห็นเป็นขอนไม้กองไว้นี่มันอยู่ตรงนี้นานมากเลยนะ มันอยู่หลายปีแล้วนะ ไม่เห็นเขาทำอะไรสักทีเลย เรามาทีไรก็เจออ่ะ เขาตัดไว้ทำอะไรก็ไม่รู้นะ ทางการเขาตัดนะคะ แต่เขายังไม่เห็นเคลื่อนย้ายไปสักที เราเห็นมันอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วอะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะ โหย ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยมันคงไม่เหลือ <laughs> มันคงไม่อยู่ตรงนี้ ไม่เห็นมีคนเฝ้าเลยนะ อยู่อย่างเงี้ย อยู่นานหลายปีแล้วอะ ทาง ทางที่เรากำลังเดินกันตรงนี้ ตรงไปข้างหน้ามันจะเป็น มันจะมีแบบประมาณเขา เขาปั่นจักรยานกันค่ะทุกคน อันนี้เราจะเดินวนรอบทะเลสาบแล้วนะ เราก็จะกลับบ้านแล้ว ขอโทษที่เราถ่ายวนไปวนมา ตรงนี้เขาจะมีเก้าอี้ไว้ให้สำหรับ คนมานั่งแบบว่าปิกนิกกันด้วย อันนี้เป็นทางออกแล้วค่ะ คือมันเดินวนเป็นวงกลมได้ค่ะ ทะเลสาบมันเดินวนเป็นวงกลมได้ อันนี้เราก็ออกจาก ทะเลสาบแล้วกำลังจะกลับบ้าน อีกด้านหนึ่งที่เพื่อนๆเห็นสูงๆไกลๆนั่นเป็นเมืองนะคะ
ตอนนี้เราก็เดินออกจากป่าแล้วนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวจะกลับบ้านกันแล้ว โอกาสหน้าเดี๋ยวจะพามาเดินใหม่นะคะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยโอกาสหน้าอยากจะพามาตอนที่มัน มันเป็นหน้าเห็ดน่ะ จะได้พามาดูเห็ดเนาะ โอเคแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ